เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือเรื่องการบวกเกี่ยวกับเงินหน่วยเป็นบาทและสตางค์เรียนดูนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถบวกเงินที่มีจำนวนเป็นบาทและสตางค์หาคำตอบและแสดงวิธีทำพร้อมตระหนักถึงความสมเหตุสมผลหรือความถูกต้องของคำตอบได้นะคะ ทวนความสัมพันธ์ของบาทและสตางค์กันก่อนนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันต่อคะ การบวกจำนวนเงิน3บาท50สตางค์รวมกับ6บาท25สตางค์เป็นเงินเท่าไหร่คำว่ารวมเอาไปทำอะไรกันคะ บวกนักเรียนดูการบวกนะให้หนูบวกให้ตรงหน่วยก็คือ บาทรวมกับบาทนะคะ ต่อมาสตางค์รวมกับอะไรคะ สตางค์ นักเรียนดูสตางค์50สตางค์บวกกับ25สตางค์ได้เท่าไหร่คะเอาคิดก่อนลูกเดี๋ยวครูถาม ได้เท่าไหร่นะคะ75สตางค์ต่อมา บวกหน่วยบาทต่อนะคะ กี่บาทบวกกับกี่บาทคะ บวกด้วย6บาทเป็นเท่าไหร่คะ9บาทแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะนักเรียน ตอบ9บาท75สตางค์หรือหนูอาจจะเขียนได้เป็นจุดโดยเท่าไหร่ลูก 9.75 บาท แต่หนูอ่านว่าเท่าไหร่คะ โดยอ่านว่า เก่งมาก ข้อ2เนี่ยอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ4บาทรวมกับ2บาท25สตางค์เป็นเงินเท่าไหร่ นักเรียนดู ขึ้นว่าเท่าไหร่นะคะ4บาท แต่เขามีสตางค์ไหม ไม่มีแสดงว่าหน่วยสตางค์หนูใส่อะไรไปคะ0 0 0นะคะบวกด้วยกี่บาทคะกี่บาทกี่สตางค์2บาท25สตางค์ เริ่มบวกเรียนเริ่มบวกจากหน่วยอะไรก่อนคะ หน่วยสตางค์ก่อน0 0สตางค์บวกกับ25สตางค์ได้เท่าไหร่คะ ได้25สตางค์ต่อมาบวกค่าอะไรต่อคะ 5 บาท 4 บาทบวกด้วย 2 บาทเป็นกี่บาทคะ 6 บาท ดังนั้นครูถามต่อค่ะว่า 4 บาทรวมกับ 2 บาท 25 สตางค์ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่คะ6 บาท 25 สตางค์หรือเวลาเขียนหนูเขียนได้ไงคะ หรือหนูอาจเขียนโดยใช้จุดได้คือ 6.25 บาท แต่อ่านโดยอ่านว่าไงคะ
6 บาท 25
ค่ะ ต่อมา อันนี้จะเป็นการบวกที่มีการทดนะคะ นักเรียนดู เรียนดู 5 บาท 25 สตางค์รวมกับเท่าไหร่นะคะ
2 บาท 75
รวมกันคือเอามาทำอะไรกันนะคะ บวกกันนักเรียนดูรวมกันก็คือการบวกกันดังนั้นบวกด้วย 2 บาท 75 สตางค์ถูกต้องไหมคะ ครูถามก่อนค่ะว่า 25 สตางค์บวกด้วย 75 สตางค์ได้เท่าไหร่คะ ได้ 100 สตางค์หนูก็ใส่ 100 ในหน่วยสตางค์ถูกต้องไหมคะ ต่อมา 5 บาทบวกด้วย 2 บาทเป็นเท่าไหร่คะ 7 บาท จะได้เป็นเท่าไหร่ลูกคำตอบอันนี้คือ 7 บาท 100 สตางค์แต่ 100 สตางค์เท่ากับกี่บาทคะ100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท ดังนั้นหนูต้องเอา 1 บาทไปรวมกับหน่วยของบาทถูกต้องไหมคะ 7 บวกเพิ่มมาอีก 1 บาทเป็นกี่บาทคะ 8 บาท แสดงว่าหรือตอบกี่บาทคะ หรือ 8อ่านว่าไงคะ8 บาท 0 สตางค์ต่อมา 8 บาท 50 สตางค์รวมกับ 12 บาท 75 สตางค์เป็นเงินเท่าไหร่นักเรียนดูนะคะ หน่วยสตางค์50 สตางค์บวกด้วย 75 สตางค์ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่นะคะ ได้ 125 สตางค์มาดูหน่วยที่เป็นบาทต่อนะคะ 8 บาทบวก 12 บาทเป็นเท่าไหร่คะ 20 บาท ดังนั้นนักเรียนดู 100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท แสดงว่าตรงนี้จะเหลืออีกกี่สตางค์คะ 25 สตางค์ ดังนั้น 1 บาทหนูต้องเอาไปรวมกับหน่วยอะไรคะ หน่วยบาท 20 นะคะ บวกเพิ่มอีก 1 เป็นเท่าไหร่คะ 21 แสดงว่าหรือเท่าไหร่คะ หรือเขียนหรือใช้จุดก็คือ 21.25 บาท นักเรียนอ่านบนกระดานพร้อมกันหนึ่งรอบค่ะ การบวกจำนวนเงินนะคะ ให้นำจำนวนเงินที่เป็นบาท รวมกับจำนวนเงินที่เป็นบาทนะคะ และจำนวนเงินที่เป็นสตางค์รวมกับจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ นักเรียนฟังครูก่อนนะคะ โดยให้บวกจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ก่อน ถ้าผลบวกของจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ครบเท่าไหร่คะ100 สตางค์หรือมากกว่า 100 สตางค์ถูกไหมลูก 100 สตางค์เท่ากับกี่บาทนะคะ ดังนั้นทำไมลูกให้นำ
1 บาทไปรวมกับจำนวนเงินที่เป็นบาท
นักเรียนลองเปิดแบบฝึกหัด 6.4 ดูเลยค่ะ ข้อ 1 ไหนอ่านคำถามข้อ 1 พร้อมกันก่อนค่ะ35 บาท 75 สตางค์รวมกับ 6 บาท 50 สตางค์เป็นเท่าใด ต่อมาเรียนดู บวกหน่วยสตางค์ก่อนถูกต้องไหมคะ75 สตางค์บวกด้วย 50 สตางค์ได้เท่าไหร่คะ125 สตางค์ต่อมาเรียนดู35 บาทบวกด้วย 6 บาทเป็นเท่าไหร่คะ41 บาท100 สตางค์เท่ากับกี่บาทคะ ดังนั้นหน่วยสตางค์จะเหลือเท่าไหร่ลูก25 สตางค์แล้ว 1 บาทเอาไปทดหลักอะไรคะทดไป41 บาททด1 บาทเป็นเท่าไหร่คะ42 บาทแสดงว่าตอบเท่าไหร่คะลูก
42 บาท 25 สตางค์
42 บาท 25 สตางค์ เพื่อนๆดูค่ะ100 สตางค์เท่ากับกี่บาทคะ
1 บาท
1 บาทแสดงว่าหน่วยสตางค์หนูใส่อะไรลูกตรงนี้0ใส่0 0ไว้ลูกนักเรียน1 บาทไปรวมกับ13 บาทเป็นเท่าไหร่คะ14 บาท ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก14 บาทใครถูกต้องบ้างคะ ตบมือตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนข้อ 3 ตอบเท่าไหร่คะข้อ 3เก่งมากค่ะ นักเรียนดูทุกคนดูค่ะ125 สตางค์เท่ากับกี่บาทกี่สตางค์คะ
1 บาท 25
1 บาท 25 สตางค์ถูกต้องไหมคะดังนั้นสตางค์ใส่25 สตางค์1 บาทไปรวมกับ34 บาทได้เท่าไหร่คะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะข้อ 4
35 บาท 25 สตางค์
ข้อนี้ใครถูกบ้างคะตบมือตัวเองหน่อยค่ะเก่งมาก เรียนช่วยกันตอบหน่อยค่ะว่า125 สตางค์เท่ากับกี่บาทกี่สตางค์คะ
1 บาท 25 สตางค์
แสดงว่าหลักสตางค์ใส่เท่าไหร่ลูก นักเรียนตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ ข้อ 6 ตอบเท่าไหร่อ่ะทวนคำถามพร้อมคำตอบเลยค่ะ
28 บาท 25 สตางค์รวม 88 บาท 75 สตางค์เป็นเท่า
เท่าไหร่คะ
117 บาท
ข้อนี้ใครถูกบ้างคะ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ข้อ 7 ตอบเท่าไหร่คะ 55 บาท ลูกอ่ะตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ ต่อมาเรียนฟังนะคะ ข้อต่อไป เดี๋ยวเอาไปทำเป็นการบ้านนะคะ ใครที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ส่งเลยลูกอ่ะ ต่อมา ทุกคนอ่านบนกระดานพร้อมกันค่ะ การบวกจำนวนเงินให้นำจำนวนเงินที่เป็นบาท รวมกับจำนวนเงินที่เป็นอะไรคะ บาท และนำจำนวนเงินที่เป็นสตางค์รวมกับจำนวนเงินที่เป็นอะไรคะ สตางค์ โดยให้บวกจำนวนที่เป็นสตางค์ก่อนนะคะ ถ้าผลบวกของเงินที่เป็นสตางค์ครบ 100 สตางค์หรือมากกว่า ให้นำ1บาทไปรวมกับจำนวนเงินที่เป็นบาทนะคะ ในวงเล็บก็คือ 100 สตางค์เท่ากับกี่บาทนะคะ 1 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ